ง เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายรินอินดี้นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่ อยู่เก่าก็ดีที่มาใหม่ๆก็ดีเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแบ่งปัน <laughs> มาลงความคิดเห็นต่างๆให้ยายรินได้อ่านได้ฟังได้ เรียนรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะม่วนนี้ยายรินก็สิมาเว้าเรื่องอัปเดตชีวิต ในต่างแดนในมุมหนึ่งให้พี่น้องได้ฟังถึง เมียฝรั่งเมื่อความสัมพันธ์หยุดหรือว่าบ่ชัดเจนนี่เฮาสิก้าวไปจั่งใด เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายรินก็สิขอฝากถึงสายฝอหลายๆท่านที่คบหาฝรั่งอยู่หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมรับฟังอยู่นี่ได้รับรู้ถึงการคบหาฝรั่งเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะสำหรับชีวิตของยายรินเองนั่นค่ะมันเป็นแบบนี้พี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้น ยายรินก็สิมาเว้าให้ฟัง <laughs> อีหยังคบผู้บ่าวบ่ทันได้พอเท่าใดมานั่งไห้แล้วบ่พัดสิว่านะผู้จังหนึ่งก็ได้ผู้จังหนึ่งก็จอบลอยเด้ <laughs> พี่น้องคะการคบหาบ่ว่าสิเป็นคนไทยก็ดี ฝรั่งก็ดีเนาะค่ะเนาะ นิสัยของฝรั่งหรือว่าผู้ชายทั่วไป หลายๆคนก็มีความชัดเจนหลายๆคนก็บ่มีความชัดเจนก็ขึ้นอยู่กับในสิ่งที่เขาต้องการเนาะค่ะเนาะเราก็เหมือนกันบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็ให้ความชัดเจนกับจุดนั้นบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะในการคบหาผู้ชายคนใหม่ของยายรินนี่ ยายรินรู้ว่าพี่น้องทุกคนตั้งตารอคอยที่สิฟังข่าวดีหลายๆอย่างลุ้น <laughs> จนโตโกง <laughs> ปานกีฬาซีเกมพี่น้องคะค่ะมันไปถึงใดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะจะด้วยความที่ว่า เคมีของเฮาบางส่วนที่มันไปกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ความฮักความแพงก็อาจจะสะดุดลงหยุดลงพักไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องก็สิถามว่าเกิดอีหยังขึ้นแรกเริ่มเดิมที่คือไปแบบดีๆค่ะพี่น้องคะยายรินก็สิมาเว้าแบ่งปันให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าการคบหากับฝรั่งนี่ค่ะ มันเป็นจังใด หนึ่งสำหรับยายรินนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไป ยายริน อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะพี่น้องบ่เสียใจดอกค่ะอย่างหน่อยเขาก็เข้ามาในชีวิตของเราในช่วงหนึ่งให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่ทำให้เราได้รู้จักคำว่าปรับปรุงและพัฒนาตัวเองขึ้นได้มากกว่าเดิมปรับปรุงทางด้านจิตใจด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณที่เขาได้เฮ็ดให้เฮาได้เปิดโลกกว้างต่างๆ ในจุดนี้นะคะ เราจะมองเป็นพลังบวกเท่านั้นนะคะ ห้ามบอกว่าบ่สวยบ่ บ่ดีบ่ เขาคืออันบ่เอา บ่แม่นนะคะ การเปิดใจคบหาฝรั่งนี่ มันเป็นการใช้เวลาดูกันนะคะ ว่าเฮาสิไปกันได้มากน้อยแค่ใด มีจุดใดบ้างที่เราปรับใส่กันไม่ได้ มีจุดใดบ้างที่เราไปกันได้ค่ะพี่น้อง มันก็จั่งค่อยสิคืบคลานสานต่อ สานสัมพันธ์ต่อ ไปจนถึงเป็นคู่รัก จากเป็นคู่รักก็สิเป็นคู่ชีวิตหรือบ่นั่น เวลามันสิบอกคนสองคนนี้เองนะคะ ดังนั้นแล้วสำหรับยายลินการคบหาใหม่ๆนี่ เป็นอีหยังที่เรียนรู้ใหม่ๆค่ะพี่น้องคะ สำหรับยายลิน ยายลินบ่ค่อยซีเรียส <laughs> ยายลินบ่ค่อยซีเรียสกับเรื่องนี้พอปานใดค่ะพี่น้อง มีเขามาให้หัวใจชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมีความชัดเจนตรงจุดนี้ได้ จะด้วยจากฝ่ายชายก็ดีนะคะ จะด้วยจากฝ่ายชาย สำหรับเขามันก็เป็นสิ่งที่บ่โอเคปานใดนะคะ เฮามีเวียกมีงาน เฮามีธุระปะปัง เฮามีชีวิตของเฮาก็ให้เฮาทำไป แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งความสัมพันธ์เกิดหยุดสะดุดกึกขึ้นมา จะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ให้เจ้าเชื่อความรู้สึกข้างในของเจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นคนที่เรียนรู้เขา บ่มีคนอื่น เพื่อนก็ไม่ได้เรียนรู้ผู้ชายคนนี้กับเรานะคะ เฮาเป็นคนเรียนรู้เขา ดังนั้นเจ้าสองคนสิรู้ดีว่า ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน จะด้วยจากตัวเขาก็ดี ในตัวเฮาเอง เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่าคืออีหยังนะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ของยายลินจะต้องชะงักลง เพราะว่ายายลินมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้คบซ้อนค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ คบซ้อน พี่น้องก็สิถามรู้ได้จั่งใดว่าคบซ้อน จากคนที่เคยโทรคุยกันซุมื้อ เมื่อก่อนนะว่างสำหรับเรานะพี่น้อง ว่าง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเจ้าก็ว่างค่ะ ว่างตลอดเวลาค่ะ พักหลังๆมา เริ่มทำตัวหายไป เริ่มไม่มีเวลาที่จะคุยกับเรา หรือแม้กระทั่งวันสำคัญที่นัดเจอกัน เบี้ยวแล้วเบี้ยวอีกนะคะ เป็นอีหยังที่บ่แม่นคนนิสัยที่โตแล้วทำนะคะ แต่ยายลินก็ให้ความเคารพให้สิทธิ์ทั้งให้สิทธิ์ตัวเองด้วยเพราะยายลินลั่นปากก่อนที่สิคบหากันแล้วว่าถ้าไปต่อบ่ไหวเราสองคนก็ถอยให้สเปซซึ่งกันและกันให้พื้นที่ซึ่งกันและกันคุณก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดฉันก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าเราสองคนไม่ได้เป็นที่ดีที่สุดให้กันและกัน แต่เราสองคนเติบโตมาต่างวัฒนธรรมต่างพ่อต่างแม่กินต่างกันอยู่ต่างกันใช้ชีวิตแตกต่างกัน ดังนั้นแล้วการคบหานี่มันสิต้องมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าไลฟ์สไตล์ของเฮาสิไปกันได้บ่ เนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นว่า มีความพึงพอใจกันแล้วมันสิไปตลอดรอดฟังบ่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ยายลินมีความรู้สึกแบบนั้นยายลินก็สิบอกเจ้าของว่าฉันจะไม่เป็นเสือรองบ่อนให้ใครค่ะพี่น้องค่ะยายลินสวยยายลินเก่งยายลินดูแลตัวเองได้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพบสิ่งใหม่ๆพี่น้องค่ะแล้วเราก็จะพบสิ่งที่ดีๆยายลินบ่ได้หมายความว่าเขาบ่ดีเด้เขาก็เลือกเส้นทางของเขายายลินก็มีเส้นทางของยายลินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะเวลาที่ผ่านมาที่รู้จักกันยายลินก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณเขา ในส่วนหนึ่งที่เขามาเป็นครูที่ดี ในด้านความสัมพันธ์ในการเปิดใจครั้งใหม่เนาะค่ะเนาะการเปิดใจครั้งใหม่ครั้งนี้ของยายลินต้องหยุดชะงักลง ด้วยความ บางสิ่งบางอย่างที่มันบ่ชัดเจนนะคะดังนั้นแล้วทุกๆความ สัมพันธ์หากไปต่อไม่ได้ให้เราหยุดเสีย ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันเป็นพิษ หนึ่งทำให้เรามีความรู้สึกไม่มีความสุขจากที่เรามีความสุขอยู่เก่าแล้วพี่น้องคะสองสร้างความทุกข์ความกังวลใจให้เรา มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษพี่น้องคะค่ะคนเราคบกันโตๆแล้วเปิดใจคุยกันไปเลยชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมต่างๆให้เข้ากันได้มันก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากันได้เราก็ต่างคนต่างถอยแม่นบ่พี่น้องดังนั้นแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ของยายลินจะต้องหยุดชะงักลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> พี่น้องว่าโอ๊ยอุตส่าห์รองานแต่ง <laughs> ยายลินบ่คิดไกลปานนั้นเด้พี่น้องยายลินคบฝรั่งนี่ยายลินบ่ได้คิดไกลไปถึงว่าจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันจะต้องมีงานแต่งบ่ค่ะยายลินคิดแค่ว่ามื้อนี้น่ะ มันสิผ่าน 24 hour ไปได้บ่มื้ออื่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะยายลินใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันที่เกิดขึ้นจะยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตเพราะมันเป็นเรื่องที่ไกล และอีกข้อสำคัญนะคะ ถึงไม่มีความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นไปอย่างราบรื่นหรือใด ๆ ก็แล้วแต่ ยายลินก็ยังอยู่ได้โดยตัวของยายลินเอง สามารถสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างแอคทิวิตี้ต่างๆ ให้เจ้าของได้ เหมือนชีวิตประจำวันของยายลินที่เคยมีมานะคะ ต่อให้มีผู้ชายหรือไม่มีเราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ถ้ามีเข้ามาสามารถทำให้หัวใจชุ่มชื้นขึ้นมาบ้าง มันก็เป็นเรื่องที่ดีพี่น้องบ่มีอีหยังเสียหายบ่มีอีหยังเสียหลายนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินมีมาฝากมาต้อนถึงชีวิตรักเมียฝรั่งหยุดสะดุดลงกะทันหันด้วยเหตุใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลินก็เอามาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจ คำอวยพรต่างๆ ดีๆ ยายลินก็ชื่นชม แล้วก็รับไว้นะคะ ทุกๆ กำลังแรงใจ จั่งใดก็ขอให้เอฟซีทุกๆ ท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ยังมีอีหยังเด็ดๆ ดีๆ หลายอย่างเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่า ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ